สวัสดีค่ะช่อง Kids Snook มาแล้ว วันนี้นะคะเราจะไปรับหมามาใหม่พันธุ์อะไรก็ไม่รู้แหละจะให้ตั้งชื่อว่า ว่าอะไรวะ
ลาเต้
ลาเต้นะคะ
พันชาบู พันปอม
พันธุ์ปอมนะคะ
หรือเปล่าไม่รู้ แล้วตอนนี้เราก็กำลังขับรถไปจะถึงแล้วนะคะ
นี่นะคะทุกคน
เดี๋ยวเบคอนก็จะเป็นหมาหัวเน่า
นี่
ดื้อหลาย
ที่หมายเลย
โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่ปอมดอก
อ้าว
ไอ้มันกัดนะมึง
โอ้ยเอ
ตัวนี้อ่ะ
เมาใหญ่เลย
ไอ้หนักไหวไอ้บดมันลงแล้ว
ฮะ เนี่ย
เอ๊ะ บดมันลงของมันแล้วเด้ อืม
เนี่ยเห็นไหม
อืม
เดี๋ยวเอาไหมเรา
เอา
อ๋อ
เอาไปก็เอาเถอะถ้ามันไม่นั่น
มึงกี่เลี้ยงได้ไหมคืนนี้
ถาดไปฉีดยาเอง
กี่เลี้ยงไหมคืนนี้
แล้วแต่แม่
เลี้ยงนั่นแหละ
ไหนนะ
น่ารัก
เยี่ยว
ได้แล้วชื่ออะไร ตั้งชื่อยัง
ชื่อว่าอะไรนะ
อย่าไปให้ไอเบคอนมันนั่นนะนะ
อ่ะชื่ออะไรนะ
ลาเต้
ลาเต้
ไอเบคอนหมาหัวเน่ากันนี่
ไอ้พ่อมัน ไอ้พ่อแม่งคนสวย
เออ
ไอ้พวกสวยมากอ่ะ
ปาด
เลี้ยงไก่
แม่ตัวนี้ด้วยตัน
เบ้ยโคตรแม่งโคตรน่ากลัวไอ้เหี้ย
เอา
โอ้ยโธ่
โอ้
เชี่ยกระโดดออกจากของอีก เอ้ย เอ้ย โคตรน่ากลัวเลย
เอาแม่ตันเอาแม่
เออเออ เหี้ยนี่
แม่
เฮ้ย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 
โอ้
เฮ้ยมึงลงไง
โอ้ยตัวนี้ด้วยอะ ดูตัวนี้ดู
เฮ้ยเฮ้ยแม่งเกี้ยวกระโดดจากของที่หายเลย ตัวมันใหญ่
ไหนดูสิ สวัสดีค่ะ
มันมีน้ำตรงเนี้ย
มันเปียกไง
มันเปียก หนูชื่อลาเต้ค่ะ
เป็นน่ารักอยู่
ว้าหนูชื่อลาเต้ เดี๋ยวแม่ไปซื้อนมให้มัน หนูชื่อลาเต้ค่ะ ไหนดูสิดูดิไหนดูสิ
น่ารักอยู่เฮ้ยน่ารักอยู่
อ้าว
หนูชื่อลาเต้ค่ะ ลาเต้ว้าสมาชิกใหม่ของเรานะค
ดูแลบลิ้นด้วย
ขายัง
ะ
ยังรับรับยังลินลินอยู่เลย
สมาชิกใหม่ของช่องเราชื่อลาเต้ค่ะ หนูเป็นตัวเมียใช่ไหมตัวเมีย
อ่า
ตัว
ใช่ไหม
เป็นผู้หญิง
เมียนะ
หนูเป็นผู้หญิง หนูเป็นตัวเมียนะคะ
เอาตัวเมียมาเนี่ยวะ
ลาเต้ค่ะ
โอ้ไปไปไป